วันนี้นะคะลินจะมาทำสลัดค่ะทุกคนอยากทานสลัดนะคะ เดี๋ยว สิ่งที่ลินจะใช้นะคะ แม่ก็จะใส่ มัสตาร์ดนะคะทุกคน Little more. แล้วก็ นี่ค่ะ พริกพริกไทยค่ะ เกลือค่ะทุกคน แล้วก็ กระเทียมกลีบเล็กๆ อุ๊ย ลูกหลับ แล้วก็ นี่นะคะ olive oil น้ำผึ้งค่ะทุกคน เลมอนค่ะ รู้สึกว่ามันน้อยไป เดี๋ยว เพิ่มน้ำมันมะกอกอีก อืม ขอ นี่อีกนิดนึง Shake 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 shaky shaky ชิมก่อนว่ารสชาติได้หรือเปล่านะคะทุกคน รสชาติถูกใจหรือเปล่า อืม ขาด ขาดเกลือ แล้วก็มะนาว หอมมาก อร่อย อร่อย อร่อยมาก นี่นะคะ ผักที่หั่นไว้ค่ะทุกคน อืม แล้วก็ราดลงไปค่ะ โอ้ย มัน มันดีมาก ผักใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ เลนชอบแบบนี้อะไรเงี้ย คุณพ่อไม่ทานสลัดกับเลนเลย อืม อืม อร่อย ไปแล้วค่ะทุกคน มันก็จะออกเปรี้ยว หวาน ตัดเค็มนิดนึง แล้วก็มีจะมีรส รสชาติของมัสตาร์ดนะคะ ทุกคนมันอร่อยมาก อร่อยลองทำดูนะคะ